กติกาการทำธุรกิจในประเทศไทยกำลังจะเปลี่ยนไปครั้งใหญ่เลยครับ ด้วยกฎหมายใหม่ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ใกล้จะบังคับใช้เต็มทีแล้ว ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบเข้าใจง่าย ๆ เลยครับว่า กฎหมายฉบับนี้คืออะไร แล้วมันจะส่งผลต่อการทำธุรกิจของเรายังไงบ้าง ประโยคนี้เนี่ยไม่ใช่แค่คำเตือนนะครับ แต่มันคือภาพอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นจริง เมื่อกฎหมายฉบับนี้มีผลบังคับใช้ ไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรอยู่ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีใครเลี่ยงได้ และการเตรียมตัวก็ต้องเริ่มกันตั้งแต่วันนี้เลย และนี่ก็คือคำถามสำคัญที่เราจะมาหาคำตอบไปด้วยกันครับ ว่าจริง ๆ แล้วกฎหมายฉบับนี้มีรายละเอียดอะไรบ้าง และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ เราจะมองมันเป็นแค่ข้อบังคับใหม่ หรือจะมองให้เป็นทั้งความท้าทายและโอกาสครั้งสำคัญของธุรกิจกันแน่ ก่อนอื่นเลย เราต้องย้อนกลับไปดูกันที่ต้นทางกันสักนิดหนึ่งครับว่า อะไรคือเหตุผลที่ทำให้ประเทศไทย ต้องลุกขึ้นมาสร้างกติกาใหม่ด้านสิ่งแวดล้อมที่เข้มข้นขนาดนี้ขึ้นมา ที่มาของกฎหมายนี้มาจาก 3 ปัจจัยหลักๆ เลยครับ ทั้งจากสถานการณ์โลกร้อนที่มันวิกฤตขึ้นเรื่อยๆ แรงกดดันทางเศรษฐกิจจากต่างชาติที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากขึ้น และที่สำคัญเลยก็คือ เพื่อทำตามสัญญาที่ประเทศไทยเคยให้ไว้กับประชาคมโลกนั่นเองครับ จริงๆ แล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของแผนยุทธศาสตร์ชาติที่วางเอาไว้ล่วงหน้าหลายสิบปีเลยทีเดียว พรบฉบับนี้ก็เลยเปรียบเสมือนเครื่องมือชิ้นสำคัญ ที่จะมาผลักดันให้ประเทศไทยไปถึงเป้าหมายระยะยาวที่วางไว้ครับ และนี่ก็คือคำจำกัดความของมันครับ พูดง่ายๆเลยก็คือ พรบฉบับนี้เป็นเหมือนสมุดกติกาเล่มใหม่ ที่ทุกธุรกิจต้องศึกษาและปฏิบัติตาม เพื่อให้เราสามารถเติบโตต่อไปได้อย่างยั่งยืนในยุคเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำครับ เอาละครับมาถึงส่วนที่สำคัญและใกล้ตัวภาคธุรกิจมากที่สุด นั่นจะคือภารกิจแรกที่จะเปลี่ยนจากเรื่องที่ควรทำไปเป็นสิ่งที่ต้องทำตามกฎหมายแบบไม่มีข้อยกเว้นอีกต่อไป นี่แหละครับคือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดเลย การรายงานข้อมูลก๊าซเรือนกระจก หรือที่เราเรียกกันว่า GHG ที่เมื่อก่อนเคยเป็นเรื่องของความสมัครใจ ใครอยากทำก็ทำตอนนี้กำลังจะกลายเป็นภาระหน้าที่ตามกฎหมายอย่างเต็มรูปแบบสำหรับธุรกิจที่เข้าข่ายครับ แล้วกระบวนการมันจะเป็นยังไง ตามร่างกฎหมายนะครับจะมี 3 ขั้นตอนหลักๆ เลย 1 คือธุรกิจต้องวัดและทำบัญชีก๊าซเรือนกระจกของตัวเองให้ได้ก่อน 2 คือข้อมูลนั้นต้องถูกตรวจสอบโดยหน่วยงานที่เป็นกลาง เพื่อความน่าเชื่อถือ และสุดท้ายคือนำส่งข้อมูลที่ผ่านการรับรองแล้ว ให้กับกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครับ คำถามต่อมาก็คือแล้วภาครัฐจะใช้เครื่องมืออะไรล่ะ เพื่อขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนแปลง คำตอบก็คือกลไกทางเศรษฐศาสตร์ 2 อย่าง ที่จะเข้ามาสร้าง ราคาให้กับการปล่อยคาร์บอน ซึ่งถือเป็นหัวใจของกฎหมายฉบับนี้เลยครับ ภาครัฐจะใช้กลยุทธ์แบบ 2 ทางครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ ทางแรกคือภาษีคาร์บอน ก็คือการทำให้ทุกหน่วยของก๊าซที่เราปล่อยออกมามีต้นทุนที่ต้องจ่าย ส่วนทางที่ 2 คือระบบ ETS ที่จะกำหนดเพดานการปล่อยก๊าซสำหรับทั้งอุตสาหกรรม และให้บริษัทต่างๆ ไปซื้อขายสิทธิการปล่อยกันเอง ตัวหนึ่งคุมที่ราคา อีกตัวคุมที่ปริมาณ แต่เป้าหมายเดียวกันเลยครับ คือลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพราะฉะนั้นจุดที่สำคัญมากๆเลยก็คือธุรกิจต้องรีบกลับไปประเมินตัวเองเลยครับว่าเราจะโดนผลกระทบจากเครื่องมือตัวไหนมากกว่ากัน เพื่อที่จะได้วางแผนรับมือและปรับกลยุทธ์ของบริษัทได้ถูกต้องและทันเวลานั่นเอง พอเห็นทั้งภาระหน้าที่และต้นทุนใหม่ ๆ แล้ว หลายคนอาจจะเริ่มกังวล แต่ในกฎหมายฉบับนี้ก็มีเครื่องมือที่ช่วยให้ธุรกิจปรับตัว และเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสเหมือนกันครับ และแน่นอน ในทางกลับกันถ้าเลือกที่จะไม่ทำอะไรเลย บทลงโทษก็ชัดเจนมากเช่นกัน หนึ่งในเครื่องมือที่สำคัญที่สุดก็คือ Thailand Taxonomy ครับ พูดให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะฮะ มันไม่ใช่กฎบังคับ แต่มันเป็นเหมือนเข็มทิศที่ภาครัฐออกมาเพื่อชี้ทางว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจแบบไหน ที่ถือว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งก็จะช่วยให้ธุรกิจที่ทำตามแนวทางนี้เข้าถึงแหล่งเงินทุนสีเขียวได้ง่ายขึ้น และก็สร้างความได้เปรียบในการแข่งขันได้ด้วยครับ แน่นอนครับว่ากฎหมายจะไม่มีผลเลย ถ้าไม่มีบทลงโทษ ในร่างพรบฉบับนี้ก็เลยระบุบทลงโทษทางการเงินเอาไว้อย่างชัดเจน เพื่อยืนยันว่านี่ไม่ใช่เรื่องที่ภาคธุรกิจจะมองข้ามไปได้เลย บทลงโทษที่ระบุไว้ในร่างกฎหมายเนี่ยชัดเจนมากนะครับ ถ้าไม่รายงานข้อมูลตามกำหนด มีโทษปรับสูงสุดถึง 100,000 บาท แต่ที่หนักกว่านั้นก็คือ หากจงใจรายงานข้อมูลที่เป็นเท็จ โทษปรับจะพุ่งไปสูงถึง 300,000 บาทเลยทีเดียว นี่คือความเสี่ยงทางการเงินที่เป็นรูปธรรมมากๆ ซึ่งธุรกิจไม่สามารถมองข้ามได้เลยครับ แต่แน่นอนครับว่ากฎหมายใหญ่ขนาดนี้ย่อมมีมุมมองที่แตกต่างกันออกไป ก่อนที่เราจะไปถึงบทสรุป เราลองมาดูอีกด้านของเหรียญกันบ้าง เพื่อเห็นภาพของเรื่องนี้อย่างรอบด้านที่สุดครับ ก็มีเสียงจากทางเครือข่ายภาคประชาชนเหมือนกันครับ ที่มองว่าร่างของรัฐบาล อาจจะเน้นไปที่การส่งเสริมธุรกิจขนาดใหญ่มากเกินไป ในขณะที่ร่างฉบับประชาชน อยากจะให้ความสำคัญกับการปกป้องธรรมชาติและชุมชนเป็นหลัก ซึ่งก็เป็นอีกมุมมองที่น่าสนใจในการพิจารณากฎหมายฉบับนี้ครับ สุดท้ายแล้วไม่ว่ากฎหมายจะออกมาในรูปแบบไหนก็ตามนะครับ สิ่งสำคัญสำหรับภาคธุรกิจก็คือการมองไปข้างหน้า การปรับตัวไม่ใช่แค่การทำเพื่อลดความเสี่ยง แต่คือการสร้างโอกาสและความได้เปรียบเหนือคู่แข่งในระยะยาว และนี่คือคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ครับ ไม่ใช่แค่จะว่ารับมือกับความท้าทายนี้ยังไง แต่จะสามารถพลิกความท้าทายนี้ให้กลายเป็นโอกาสในการลงทุน และสร้างการเติบโตที่ยั่งยืนได้อย่างไร นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ทุกองค์กรต้องกลับไปหาคำตอบกันครับ